ใบเตยใส่จั่งซี้ จั่งซี้ แล้วก็ขัดกันสี่ใบ บัดนี้ก็เอาดอกสร้อยทองใส่ สร้อยทองใส่ เอาใส่ยึดไว้ บ่ให้มันอ่อน ให้มันแข็งซี้ เวลาเรามัดดอกไม้มันก็แข็ง มันบ่ เอากล้วยไม้ใส่บัดนี้
อากาศไม่ได้แดง
นี่ใส่จั่งซี้บัดนี้ จัดเบิ่งบัดนี้ มันงามหรือบ่งามบัดนี้ มันยาวหลายมันก็บ่งามนะ ให้มันต้อมกัน เราก็ตัดนี่ใส่ มัดจั่งซี้ ให้มันต้อมกัน แล้วก็มาจัดใส่จั่งซี้ ตัดขาจั่งซี้ มัดบัดนี้ มันก็เอาใบเตยมาซ้อนบัดนี้ เตยมาซ้อน จั่งซี้ เห็นบ่ มันจะงามบัดนี้
เอา คือมัดง่ายแท้
แล้วแล้วบัดนี้ ขายบ่แพงดอก กำละ 15 บาท ยามมันลงก็ขาย 10 บาท ผู้ใดต้องการดอกไม้เด้อ ขายมื้อวันโกนวันพระ อยู่ตลาดอำเภอสว่างแดนดิน ยามตะแลงก็ขายอยู่โต้รุ่งสว่าง ตอนเช้าก็ขายอยู่ตลาดสด
ข้าวกินข้าวกินด้วย
บ่ละ เพิ่นเพิ่นสินั่นดอก